วันนี้เราจะมาเปิด อาร์ พี ซีซั่นใหม่กันทุกคนนะครับ ก็กล้วยก็ตัดมาจาก stream นะทุกคนนะครับ บอกเลยว่า อาร์ พี เนี่ยสวยมากๆนะทุกคนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เปิดเนี่ยก็เดี๋ยววันนี้มาดูคลิปนี้ได้เลยนะทุกคนนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยกล้วยก็จะเปิดนะทุกคนนะครับ แล้วก็รีวิวไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปที่เอาไปเล่นใน rank ด้วยทุกคนจะได้เห็นว่าตอนเล่นใน rank เนี่ยสีมันเป็นยังไงตัวมันเป็นยังไงความพริ้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ ก็ยังไงก็เชิญติดตามรับชมได้เลยไงฝากคนหนึ่งไลค์ฝากคน subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ยังไงก็เชิญติดตามรับชมสำหรับ อาร์ พี ซีซั่นใหม่แล้วก็การรีวิวชุดได้เลยครับ Let's go ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิด อาร์ พี ใหม่กันนะทุกคนนะครับอ่ะงั้นเราไม่ช้าทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับกันเลยทุกคนนะครับ เพราะว่ากล้วยเปิดไปละถึงเวลร้อยทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะได้มาเอาชุด อาร์ พี เวลร้อยมาใส่กันนะทุกคนนะครับ นับสามนับสองเหมือนกันเลยนะจ๊ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยทอมมี่นะ แต่ว่านี่เหมือนจะเหมือนที่กล้วยดูมาเหมือนจะเป็นทอมมี่อัปเกรดด้วยทุกคนนะ อันนี้เหมือนจะเป็นปืนลูกโม่ป่ะ <laughs> เครื่องประดับมีดสั้นอันนี้เป็นของอันนี้ไหม อุ้ยได้นี้ด้วยเหรอ ขี่ขี่สเก็ตไหม แต่ว่าเอาไว้ขี่ตอนไหนวะ ลงน้ำเหรอ ระเบิดแสงจันทราสีม่วงนี่จะเป็นระเบิดแสงไม่ใช่ปัญหานี้ นี่เจ้าหญิงไลแลกโอเคนี่ท่าเต้น อุ้ย เอ็ม สิบหก ด้วยเหรอ เอ็ม สิบหก แล้วเหรอ แบบทราบเฮ้ยแต่มันก็ โอ้ แล้วก็อุ้ยน่ารักอะ น่ารักชะนี่น่าโดนเนี่ยเราน่าจะใส่ชุดนี้ด้วยนะแล้วก็กล้วยคิดว่ากล้วยน่าจะไม่เปลี่ยนสีนะเพราะว่ารู้สึกว่ากล้วยชอบสีม่วงตัดกับสีทองทองแบบนี้แล้วนะทุกคนนะแล้วก็ลองใส่ชุดแบบนี้ไปเลยแล้วก็แล้วกันนะฮะชุดเจ้าหญิงไลแลกนั่นทุกคนนะครับซึ่งชุดนี้ทุกคนนะครับสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะเผื่อแบบใครที่แบบรู้สึกว่าไม่ชอบสีม่วงนะครับทำได้เลยนะ นี่นะทุกคนนะครับแต่ว่ามันมีชุดที่ก็รู้สึกว่าผู้ชายน่าจะชอบก็คือชุดเวลที่สี่สิบไหม นี่ทุกคนนะเป็นชุดเหมือนชุดอีกาหรือเปล่านะครับนี่นะครับทุกคนมันเฟี้ยวมากเลยเว้ย มีหน้ากากให้ด้วยนะแล้วก็ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังเนี่ยขยับอย่างนี้ได้ด้วยด้วยนะฮะ ก็ชอบนะตอนแรกก็คิดว่ามันแบบเอ้ยกระหลงปงหรือเปล่าวะอย่างนี้มันดูเท่เลยเว้ยอย่างเงี้ยพอมันเป็นอย่างเงี้ยน่าจะมีหลายคนชอบนะโดยโดยโดยเฉพาะกล้วยก็ชอบนะจริงๆถ้าวันนี้ไม่มีชุด อาร์ พี เนี่ยก็อยากจะใส่ชุดอันนี้นะเนี่ยชุดเนี้ยแม่งเฟี้ยวจัดอะมันมันดูแบบมันดูแบบมันเรียกไงวะมันแบบเหมือนนักฆ่าดีอะ นี่มันเฟี้ยวจัดเลยนะเว้ยนะมีหน้ากงหน้ากากให้อะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวชุด อาร์ พี ไงเราก็คงต้องใส่ชุด อาร์ พี กันแล้วกันนะวันนี้ ชุดนี้นะฮะ จริงๆมันมีเปลี่ยนสีเยอะมากๆนะมันมีถึงสามเลเวลทุกคนนะแต่ว่าแต่ละเลเวลเนี่ยทุกคนน่าจะต้องไปอัปเกรดนะ กล้วยแมนกับคุณครู ไม่เอาละไม่ไหวนะทุกคนนะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปวอร์มมือก่อนนะทุกคนนะครับ ลองชุดด้วยทุกคนนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูซิว่ามันพิ้วยังไงวะปุ๊บจะได้แจ๋วผ่านค่ะ เฮ้ยยังต่อลงข้างบนก่อนนะได้ไหม แล้วจังหวะนี้ไหนอะเราซ้ายมือ
Watch out!
เฮ้ย น็อกหนึ่งไปกับน้อง
สายไหน
น้องสองไปกับน้อง
อ๋อเห็นแล้ว
เธอนั่งเธอ เธอระวังด้วยเขาดูหลังให้ โอเคตัวนี้เคลียร์
ฝั่งเขาโดดไปแล้วอะ
ไหนอะ เธอนั่งคุณเธอ ฉันมาละ ได้ยินเสียงข้างหน้าปะ ข้างนอกเหรอ เธอข้างนอกเธอข้างนอกฝั่งเนี้ย เอ้ยบนหัวเหรอไหนปะตรงไหนปะ
Watch out!
บนหัวเหรอ บนหัวปะ อะไรน้อง
อ้าว
เท่โคตรเฟี้ยวเมื่อกี้ แบบโคตรโหดกระโดดยิงอ่ะ กากาดอ่ะ คุณเดินเขาโคตรโหดเมื่อกี้โคตรเห็นมันหน้าเขา เหมือนเท่ไอ้น้องเหมือนเท่ไอ้น้องเอ้ยโอ๊ยเดี๋ยวลงไปนอก ขออนุญาตเก็บของนิดเดียวนิดนึง คุณจะลองซ้ายเขาหน่อยสิเก็บของหน่อย เดินในห้องมี
อยู่ข้างล่าง
yes sir เดี๋ยวเขาปั๊มยาก่อนรอก่อนไปนึงลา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 
ผมมาอยู่ข้างล่าง
ลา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  โอเคเดี๋ยวเพื่อนเขาขอปั๊มยาก่อน ขี้ก็จะปวด คนก็จะเจอ น้องหนึ่งค่ะ ข้างบนเดินด้านหัว น้องสองค่ะ อยู่ข้างบนหัวเรา ทุกคนเอสามสองบัฟจริงทุกคนเอสามสองนิ่งแล้วก็เล่นง่ายขึ้นเยอะมากๆทุกคนนะครับแล้วก็ไม่ดีดด้วยนะ I love ว่ะ I love เอ สามสอง แพทนี้ คนนิ่งจริงนะครับนิ่งจริง ไม่ดีดด้วยนะครับปกติมันจะแบบ ยิงทีนี้ก็แบบมันแผ่นดินไหวอ่ะ คุณจะหาเราไปเอาขวาไหมเฮ้ยเดี๋ยวหรือไม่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 เขาว่าขวามันเล่นยากเพราะเราเอาซ้ายดีกว่าเพราะว่าขวามันจะชอบเล่นเรือพวกเนี้ย
<coughs>
ทางนี้ค่ะ
อ่านคีย์ไว้ก่อน
Watch out!
yes sir ได้เลย อุ้ยคุณเธอเล่น เอ สามสองไหม เอ สามสองมันเมอร์นะ มันเวอร์คุณเธอฝั่งนี้ฝั่งนี้
Marked a location.
ใจเย็นก่อน
โอเครอ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
รออุ้ยเธอมาหาละ มันเดินมาละ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นหัวมันตรงนี้
Watch out!
โอ้โหมันเอาไม่ออกซ้ายมาฟ้า คุณเธอมันอยู่หน้าเขา ข้างล่างเลย
เป็นอะไร
แล้วก็เราไปสไตล์อินเดียเพราะว่ามันเป็นแบบเมืองอินเดีย ระเบิดมาตูม
เฮ้ย
เขาอยาก เขาอยากยิง มันเธอมันมีอีกนะเมื่อกี้มันจะเห็น ขอยาสอง เมื่อกี้มันจะเห็นหัวขโมยตัวนี้
Watch out!
ไอ้คุณเธอคำไหม คุณเธอคำคุณเธอคำทุกคนทุกคนทุกคนดูครับทุกคนเธอคำ
อะไร
ตรงนี้มีคนตามมาหน่อย
ไม่ตามแล้ว
ตามน้อยได้ไหม
แป๊บนึง
เดี๋ยวล้วง ยิงปวดขี้อยู่เฮ้ยปวดอืออยู่ อืม
<laughs>
คอนไซ โอ้ย เราโดนหันสวนโอ้ยใครหันสวนหันสวน
Watch out!
มันเจ็บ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 เดินซ้ายเดินซ้ายเดินซ้ายเดิน
เจ็บแค่ไหน
เดินหลังกล้องหลังกล้องหลังกล้องเดินซ้ายเลยปั๊มยาอยู่เดินซ้ายเลยเดินซ้ายเลย
Watch out!
มาดีเดินมาดีเออมาดี ตรงนี้ตรงนี้ขอขอขอชุบขอชุบตรงนี้ขอชุบตรงนี้
Watch out!
โอ้ยขวามาขวามาว้าอย่าเห็นอย่าเห็นมันเดินมันจะเอาขวาไปลบโอเค
เฮ้ยคนมา
ปั๊มยาปั๊มยาก่อนไหมปั๊มยาตัวเองก่อนไหม ไม่ปั๊มหรือ คอนไซ อ๋อไม่ปั๊มยาตัวเองก่อนหรือโอเควินเซนโซ
เอามันขึ้นข้างบน โอ้คิดว่ามันอยู่ข้างล่าง
จริงมากเลย
หัวจะปวด
จริงมาก พี่กล้วยบอกเอเลี่ยนให้ทุบเข้าไปก่อนมันจะไม่ว่า <laughs> ไม่อยากให้มันออกมาเลยครับ มอร์นิ่งสวัสดีครับ เอ้ยขำอะไรอ่ะขำอะไรกันนะครับ หมอเที่ยงสวัสดีครับหมอเที่ยงจ้าความไวหน่อยครับเดี๋ยวทักมาที่ข้อความนั้นส่งไปให้จ้า
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยคุณเธอคุณเธอเกิดที่ไหน
สวัสดีครับทุกคน
คุณเธอยังไม่เกิดใช่ไหม
อะไร
ฉันเกิดที่โพชิงกิคนเดียวแน่ๆเลย
ฮะ
คุณเธอเกิดที่ไหน
สักครู่นึง แป๊บนึง
ฉันว่าเราจะต้องได้แยกจากกันแน่ๆเลย ฉันว่า แล้วมันไม่ซ้ำคุณเธอละ
มันมันไม่ซ้ำมันไม่ซ้ำมันไม่กดเสียเดี๋ยวแป๊บนึง
พองานยาวเป็นอย่างนี้ โอ้โหฉันเจอคนละ ดูทรงน่าจะได้ได้ได้ใช้ซาวชุบ แต่ฉันไม่ฉันไม่วัน ฉันไม่วัน
อยู่ตรงก้อนหินอะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยห้องท่านที่ไหน
จริง ก้อนหินใกล้เนี่ย
เห็นบนด้วยนะ
เมื่อกี้ เอามันขึ้นไปบนดาดฟ้าละ
เอาเหรอ อย่างนี้มันต้องเจอดินสอสีคอรีน มีสีให้เลือกมากมายถึงหกสิบสี รอหนึ่งทีแล้วบอกว่านี่แน่อ่ะไม่โดนหรอวะ ไม่น้อยคนใคร
โอ้ย มันมาทางนี้แล้ว เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โอ๊ย
เฮ้ย
ไม่มียา ได้ขามียาปะ
มีมีมี
ขอหน่อยได้ไหม
ต้องไปตรงนั้นเหรอ
ไม่มียาแล้วอะ เปลี่ยนได้ไหมขอบคุณค่ะ มีคนมา
ใครมา
ไม่นะ
จบแล้ว
ไม่เอาไม่นิ่งมานิ่งมา
ชีวิตจบสิ้น
นิ่งมานิ่งมาสบายสบาย กูมาอีกแล้ว มันต้องตัดกันหรือมันคือที่เดียวกัน
ไม่ทราบได้
มีคนมาแล้ว
Thank you.
ออกออก
เชี่ย หนูเต้น หนูแดนซ์ โอ้ย ชีวิตติดแดนซ์
<laughs> น่าชุบเพื่อนเสร็จละ
ที่ตัวลบมันไม่ได้ลงฝั่งโบสถ์หรอ
เธออยู่ในบ้าน ชุบเพื่อนอยู่ น้องสองน้องสอง หมดค่ะ เดินหน้าไปคนหนึ่ง หมดแล้วหมดแล้ว
เอา
ในซีเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าบอกนะว่า ทัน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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อะไร อะไร
พอดีแอคนิดนึง
เฮ้ย
เอามันเอามันมีมันมีอันนี้ให้กดผมก็อยากจะทำบ้างไง <laughs> อืม โทษทีทุกคนขออนุญาตคลิปลุกนิดนึง เก็บคอนไหมคะไม่ได้เก็บเลยครับ ไม่ไม่ค่อยมีเวลาเลยฮะแต่น่าจะเล่นเรื่อยๆครับ เล่นเรื่อยๆเรื่อยๆเน้นเล่นเรื่อยๆเอาครับเน้นเล่นตัดคนเก็บคอนนี่โดนแน่ เอามาจากไหนฮะท่านี้เวลาที่เราเก็บสามไม่เธอมันต้องเก็บเพียงตัวสามตัวขึ้นไปเนาะ เวลาที่เราเก็บสามตัวขึ้นไปพร้อมกันได้ทุกคนครับ ต้องเรียกว่าเวลาไม่ห่างกันมากเดี๋ยวมันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยอยู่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 ตรงข้างบนเอฟ
มีคนมีคน
พี พีอ่ะตรงไหนตรงไหนตรงไหนไม่ปัญญา
มีคน
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย มันไปแล้ว มันขึ้นไปข้างบนนู่นแล้ว
โอเค นั่นเธอเขาว่ามันมาอีกเธอเธอรอเลย
โอ้ย
ไม่หมายถึงว่ามันมีคนขึ้นอีก
อันยองครับเจ้านิว
มันจะอยู่ข้างบนเลยเนี่ยเนี่ยข้างบนตรงนี้ข้างๆแมปครับขึ้นอยู่รูปรูปรูปเบ่งกล้ามอ่ะ ต้องปัญญาก่อน สวัสดีครับตรึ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  มันไปแล้วคุณเธอระวังด้วย เขาหาก่อนมันอยู่ตรงไหนวิ่งเธอหน้าเข้ามา เฮ้ยไม่ยอมได้ไงอ่ะ
โอ้ย อะไรเนี่ย
มีคนเดินมีอีกหน้าเขา
ตกใจ
มันยากไปเลยค่ะเขาว่ามันมีอีก
มีมีเมื่อกี้
คนไส้นี่
มันทำไมชอบโยนเต้นมาให้หนูหนูไม่อยากแดน
<laughs> ก็แบบไม่รุ่นไม่รุ่นไม่รุ่นอะไรนะเขาเรียกนะไม่รุ่นไม่รุ่นสายแดนเหรอ ฉันจะมีโอกาสได้เล่นเอ็ม
นี่มันเอ็มโฟนี่นะ
โฟร์ เขาไหมนี่ไงล่ะเป็นรูปรักของพ่อ
เอา พี่กล้วย
ครับ
แย่งหนูด้วย
เอาเหรอจะเอาเหรอจ๊ะนี่ไม่จริงๆมันเจอเมื่อกี้เจอนี่อยู่นี่อยู่นี่ มาเลยมาเอาเลยครับ
ไม่ต้องพูดไม่เอาแล้ว
นี่นี่นี่ไม่เมื่อกี้มันมันดรอปอีกอันนึงมาเอามาเอาเลย นี่ครับนี่ครับ นี่ครับน้องไปเอาเลยครับ อ่ะน้องไม่เอาแล้วผมเอานะ ผมหยิบนะ
ไม่เอาละ
อุ้ยเอา เอ็ม โฟร์ ดรอปไปไหนปะตรึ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 เฟี้ยวจัด มันจะใหญ่ขึ้นไหมหมดปะ เดินมาเรือยิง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 
Marked a location.
คนเดียวเหรอวะ เมื่อกี้หาลมคุมลงไม่เจอนะครับพอดีนะเดี๋ยวลงใหม่ดีครับ เร็วเจอเหรอ ผมไม่สะกดไปค่ะไหนอะ มาช่วยยิงค่ะ
โอ้ยมัน
ไหนอะ
ไปนู่น
Watch out!
ไปนู่นแล้ว อืม ดูอยู่ใช่ไหม
ปืนของกล้วย อะไร
ไม่อยู่แล้วอ่ะตอนเนี้ย มันเดินอยู่ เขาหน้า เอาแล้วจอดรถ นึกขึ้นมายังเขาจะว่าไปไหน
อืม
เขานี้เขานี้
Watch out!
เดี๋ยวก็ตรงนั้นเดี๋ยวก็ตรงนี้
โหเจ็บมากสวยมากไนเซอร์ ปิ้ว อ่ะ
เอาไปไหนแล้ว
เออ
เอาแล้วประกลับไปทำไมแล้ว
พุ่งมา ไม่มาทางนี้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 
เอา
เมื่อกี้มันไปโดนไง แรงคู่หรือสี่ครับแรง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 สี่ครับ ผล คุณเธอซ้ายมือข้างหน้าเห็นเป้า
ตายตายหนูโดนระเบิดตาย
คุณเธอเจ็บคุณเธอเจ็บคุณเธอเจ็บ
ใครเจ็บดูด้วย
มันยามันยาไป นี่มันตัวนั้นนี่นะ
เกือบยิงไม่โดน
ไม่เก็บของมันอะ รถก็จะระเบิดละ ปิดไม่หมดได้ไม่ได้หรอกอุ๊ยโอ้ยฝั่งขวายิงไม่เออ ฝั่งขวายิงมาข้างบนน่ะ
นี่ไง จุดจบคนหิวของ
มีไม่มีของแล้วดีหมดละ ฝั่งขวายิงเลยว่ะไม่น่าเลยกูหิวไปหน่อยวะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันเห็นหนูแน่เลย
สามร้อยหกสิบ ยู ซี ก็เปิดได้ใช่ใช่ใช่เออจริงๆสามร้อยหกสิบ ยู ซี ก็เปิดได้ทุกคนครับ มันจะใช้สามร้อยหกสิบ ยู ซี แล้วก็เปิดไปถึงเวลห้าสิบตอนที่เราถึงเวลห้าสิบเนี่ยเราจะได้ ยู ซี คืนมาอีกสามร้อยหกสิบ ยู ซี นะครับแล้วก็สามร้อยหกสิบ ยู ซี ที่เราได้มาเนี่ยไปเปิดอีกห้าสิบเวลก็เท่ากับว่าเราเปิดแค่สามร้อยหกสิบ
ได้
ยู ซี ทุกคนนะครับใครที่อยากจะเปิดนะฮะสามร้อยหกสิบ ยู ซี ก็เปิดได้นะฮะลืมเลยนะมันมีวิธีนี้ด้วยนะครับเป็นวิธีแบบว่าแบบถูกที่สุดแล้วก็ใช้ ยู ซี น้อยที่สุดแล้วก็ได้เวลร้อยด้วยนะทุกคนนะครับ
ฝั่งนี้มีไหมเนี่ย
ใครที่อยากจะจัดแบบถูกๆคุ้มๆนะครับก็แบบสามร้อยหกสิบยู
อุ้ยกระสุนก็ไม่มีนะเนี่ย
ซี ก็แล้วกันนะ เธอตรงนี้มันมีศพเยอะไปค่ะเราไม่เธอเราไม่ดูศพล่างไหมศพล่างบ้านนะที่เราเก็บอะแล้ว
มีข้างบน
จริงเหรอ
เห็นปะ
เห็นนะเห็นนะฟรี
ยิงได้ไหม
ปอง สามนาที อืม ใช่ครับเติมเลยเออดีมากอุ้ยมัวฝายิงอ๋อ
โอ๊ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้ไม่ทันแล้ว
โอเค ไม่เดิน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  ไม่เดิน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 
ซีอ่ะ สวัสดีครับ
ก็เรียบร้อยนะทุกคนสำหรับการเปิด อาร์ พี แล้วก็การรีวิวชุดนะทุกคนต้องบอกเลยว่า อาร์ พี รอบนี้เนี่ยสวยแล้วก็ต้องเรียกว่าก็ชอบนะมันมีหลายๆอย่างที่สวยนะครับเพราะว่ามันเป็นธีมสีม่วงด้วยนะคนเพราะว่ากล้วยเป็นคนที่ชอบสีอะไรในแนวนี้อยู่แล้วนะคนนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เปิดนะฮะก็แนะนำว่าให้เปิดเอาไว้ทุกคนเพราะว่าคุ้มมากๆได้ของโคตรจะเยอะนะทุกคนนะครับแล้วก็เพื่อนใครที่กำลังจะเปิดนะครับก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนได้เพื่อเป็นการตัดสินใจกับเพื่อนๆนั่นเองนะทุกคนนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก็ยังไงฝากคนหนึ่งไลค์ฝากคน subscribe กันด้วยนะฮะยังไงก็เดี๋ยวพบกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีครับลาวเจอ กัน